สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับ อันนี้ น้องอิงมาแล้วนะครับกำลังเดินอยู่นะครับ เดินอีกแล้ว เดินเหมือนเมื่อคืนอีกแล้ว นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับอุ๋งอิงมาแล้วนะครับ วันนี้กำลังเดินไปหาน้องอลิสนะครับ บอกว่าน้องอลิสอยู่ทางนู้นนะครับ
จ้า โอเค
ตอนนี้แดงนะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาจริงๆเป็นสีอื่นแสดงว่าเซอร์ไพรส์
ว่าเป็นยังยังไงก็ได้หมด
เซอร์ไพรส์อาภพเนาะตกลงกันว่าแดงที่ขึ้นมาเขียว
มา
อูอาดอูอาดตายแล้วเหรอ แบบมันเตอร์ดังแห้งดี
เล่นกับน้องอลิส
กันยังว่าอัน
แล้วก็เลยว่า
บ่ปากดีกว่า
ถ้าแดง
นี่ไง
เมื่อวานแหลมกระจาย ปวดหูมากเลย
สีแดง
แดงแล้วเหรอ
แดง
เออเออนี่แดงแหละ
นี่ครับ
แดงเท่านั้น
เออ ตาบอดสีตัวนี้
สีใดก็ได้เลย
เมื่อวาน
ตายแล้ว
คลิปที่วิ่งอ่ะผมผมมาติดเหลือง
นี่แหละ
ที่ ที่หน้าเวหน้า
แดงเข็มมันว่า
ที่ลงรถตู้อ่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่า วิ่งไล่อุ๋งอิง วิ่งทะเลาะกันแล้ววิ่งหนีกัน
แดงพอยัง
ที่เอาถุงไอ้นี่มาให้ไง แล้วก็สะพายไง แล้วก็วิ่งตามกันอ่ะ มันเหมือนกับคนตีกันนะหนีกัน
อยากมีแฟน
อลิสงงเลยอ่ะ คุณปู่พูดเรื่องอะไรคะ
มีแฟน
นี่ครับเล่นกับน้องอลิสนะครับ ฝากกดใช้กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับ
เรียกค่าดองแล้วเร็ว
วางก่อนก็ได้ มาวางนี่ก่อน ยังไม่ไปไหนหรอก ไม่ต้องรีบ วางวางก่อน
อย่าถ่ายคลิป
อะไรวางไว้ก่อน วางตรงนี้ก็ได้ วางก่อนนั่นแหละ
โทรศัพท์อยู่ไหนไปยังว่าสีเมาดิ อันนั้น
ครับ เล่นกับน้องอลิสอยู่
ไหน ไหนไหน
วางก่อน ถ่ายอยู่เล่นอยู่ ถ่ายทั้งคู่ อ่าครับแล้วอ่า
นี่อะไรนี่อะไร
พี่หมอนอยู่ข้างหลังพี่หมอนอยู่ข้างหลัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โดนยิกแก้มโดนยิงเลย ตามเขาไปไหน ตามเขาไปไหนตามพี่ไปไหน
เอ้าเมื่อกี้ยังไม่ยอมถ่าย
ให้เขาอุ้ม ให้เขาอุ้ม อ้าว ทิ้งเลย
น้องหลับเลยนะ
หลับเลย
ตายแล้ว หลับแล้วครับ เด็กมาลุงหญิงบอกอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เหลี่ยมตัว โอ้ ตาตาตาแล้ว โอ้จะขวบแล้วเบบี อะไรเนี่ย หลงหรือเปล่าเข้าใจว่าเป็นป๊าป๊าหรือเปล่า คล้ายอยู่นะ
ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยนะ
คล้ายป๊าป๊าเขาอยู่
ใส่เสื้อเหมือนกันด้วย มอสก็ใส่เสื้อประมาณนี้
อะไรนะแม่แบบตกใจเลยอะไรนะ อะไรนะ
เออ ไม่ไม่ไม่มี
เห็นนั่นเห็นไหมอ๋อขนมเหรอไม่ใช่นี่นี่แม่
เป็นพ่อแม่ที่ เอฟ ซี เขามา
อ๋อของ
ไม่ได้มา
ของเบบี
น้องรถมาไม่ได้
ของเบบี
มี มอนคุณมอนอิงมีเสื้อมาไหมไม่มีใช่ไหม
เสื้อน้องไม่มี
ไม่มี มันจะมีแต่งานกรุงเทพแล้วเขาว่าพวกนั้นเขาเขาไปขายหน้างานให้ รถน้องเอา ใส่มันไม่หมด
เกิดก่อนเขาแต่ว่าก็
แล้วมันไม่มีคนขายให้ครับ อันนั้นเขาจะถ่ายให้
ตัวเองไม่ได้ดูโตเลยค่ะเบบีของเบบีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ วัน Official ครับ
คือเราถือนั่นเราแกะเราเฮ็ดเป็นแล้ว
กินเลย เอาปากกัด ปากกัดแกะเลย เออคอยคอยจะไป เอากัดพลาสติก
อะ
ดันไปกินพลาสติกง่ายๆนะ ขนมดึกที่ผมเนี่ย ดึกขนมกินแล้วกินพลาสติกถึงว่าไหวเลย
โอ้ย ทำปาก
ไหนดูใหม่สิดูใหม่สิ
ลำปากลำปาก
จักอีหยังเขาหล่อพาเฮ็ดเฮ็ดเบิด
สุดยอด
น่ารักไม่ไหวน่ารักไม่ไหว
เฮ้ยดูหน้าดูหน้า
อารมณ์ดีอ่ะวันนี้น้องอารมณ์ดี
เขาไปเบิ่งหยังเขาพาหูเขาหูดูเขา
ว่าดูดูดูหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
อ่ะดูใหม่ไหมนักแสดงไง
เออเออหัวเราะหัวเราะ สวัสดี
ดูปากครับดูปาก ปากดูหน้า
หน้าเป็นจังเลย
ดูหน้าดูหน้ามองหน้ากัน
เออน่ารักน่ารัก
ครับ
ดอกไม้
นี่ครับเล่นกับน้องอลิสอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ ช่อง
อะไร
อาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ